พี่ดวงใจ
ดวงใจ
พี่สิงโต เราก็หากันมาทั้งคืนแล้วนะ ฉันว่าเรากลับไปพักก่อนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยมาหาใหม่
ไม่ ถ้าแกอยากกลับแกก็กลับไปก่อนเลยยังไงฉันก็ต้องหาดวงใจให้เจอก่อน
ถ้าอย่างนั้น เราแยกย้ายกันออกตามหา
ได้
พี่ดวงใจ
ดวงใจ ใจ ดวงใจ ดวงใจดวงใจดวงใจ ดวงใจ ดวงใจฟื้นสิดวงใจดวงใจฟื้นสิดวงใจดวงใจ เสือ ดวงใจอยู่ทางนี้เสือ
พี่ดวงใจ
ดวงใจฟื้นสิดวงใจฟื้นเร็วดวงใจ
พี่สิงโต พี่ดวงใจนอนหมดสติแบบนี้ฉันว่ารีบพากลับหมู่บ้านก่อนดีกว่าจะได้หาทางรักษาให้เร็วขึ้น
ได้ไป
ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำแผลให้ดวงใจเรียบร้อยแล้วนะ เธอรีบขึ้นไปดูดวงใจเถอะสิงโต
ดวงใจ ดวงใจ ฟื้นสิดวงใจ ดวงใจ ดวงใจ เธอได้ยินฉันไหมดวงใจ ฟื้นสิ เธอฟื้นแล้วเหรอดวงใจ ดวงใจได้ยินฉันไหมดวงใจ ดวงใจ ลุกขึ้นมานั่งก่อนนะ
แกเป็นใครอะ
ดวงใจ เธอจำฉันไม่ได้เหรอฉันสิงโตไง ดวงใจ
ที่นี่ที่ไหนอะ โอ้
ดวงใจ
ออกไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ดวงใจฉันเองสิงโตไง
กลัวกลัวกลัวฉันกลัว
เธอจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอดวงใจ
ออกไปออกไปออกไป
BUGABOOINTER